สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมได้สั่งนะครับจอ Android 7 นิ้วนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นแรม 6 นะครับ รอม 32 หรือ 64 ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เป็น Android เวอร์ชัน12 นะครับมา นี่นะครับ เดี๋ยว เรามาเปิดกล่องดูพร้อมๆกันนะครับ ผมสั่งมานะครับใส่เจ้า DMAX ของผมนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่สั่งไม่เปลี่ยนหน้ากากใส่จอใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่าเหมือนที่ผมบอกครับไอจอ 7 นิ้วเนี่ยสำหรับผมว่ามันก็ เพียงพอแล้วนะ สำหรับการใช้งานของผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ใหญ่มากไปก็เทอะทะ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับก็มีระบบพวกสายต่างๆเสา GPS นะครับ มีกล้องหลังมาให้ด้วย นะครับ ขาล็อกนะครับ ปัญหาคือมันจะแรม 6 จริงหรือเปล่า หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองจ่ายไฟกันดู นี่อะไรเนี่ยมีสายออกมาด้วย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อไฟก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าเป็นยังไง ผมติดตั้งในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งผมไม่ได้ทำให้ดูแล้วเนาะเพราะว่า มันไม่มีอะไรยากแล้วก็อย่างผมไม่ได้ช่างติดตั้งผมอยากจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับ ออปชันเขานะครับว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะ <coughs> เนี่ยครับเขาติดฟิล์มมาให้ด้วยนะแต่ก็เป็นฟิล์มปกติผมก็ แกะพวกเนี้ยไปโดนหน้าจอมันก็เป็นรอยถลอกแต่ก็คือเขามีฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าตั้งแต่เราเปิดสวิตช์นะครับเครื่องบูตนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ไม่ตัดต่อนะ แล้วก็ เนี่ยผมต่อสวิตช์นะครับ สวิตช์ นอกนะครับเป็น power กับ ไฟ 12 โวลต์แช่นะครับ นี่นะครับเริ่มบูตแล้วนะ จับเวลาเองนะครับว่านานหรือเปล่านะผมก็ตอบไม่ได้เพราะไม่เคยใช้ เครื่องเล่น Android ที่แบบดีๆจริงๆอ่ะนะนี่ก็เป็นเครื่องเล่น Android ทั่วไปนะครับ เปิดใหม่ๆนะครับจะ รวนสักนิดนึงในความคิดผมนะ เหมือนกับเครื่องเขายังบูตได้ไม่เต็มระบบนะครับ แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยนะผมตั้งกับ GPS นะครับ เพื่อจับสัญญาณ GPS ได้นาฬิกาก็จะทำงานได้ปกตินะครับ หน้าตาเมนูผมเลือกแบบนี้นะ เห็นไหมครับ หน้าตาแอปมันขึ้นอยู่กับธีมนะครับที่เราเลือกนะครับ ตัวนี้เป็น เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลของ GPS นะครับ เห็นไหมครับทันทีที่จับ GPS ได้นะครับ ก็ นาฬิกาก็ทำงานปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวดู ข้อมูลระบบ นะครับ เห็นไหมครับ เป็น Android 13 นะครับDDR 6 GB นะครับ แล้วก็ความจุ 32 GB CPU นะครับ 1.5 4 คอนะครับ ความละเอียดของหน้าจอก็เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมว่า Android 13 เนี่ยคงไม่จริงนะ จริงๆเขามีการตรวจสอบเช็คได้ว่าเป็น Android เวอร์ชันเท่าไหร่จริงๆ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยผมขอไม่ลงรายละเอียดลึกนะ ผมขอ เน้นเรื่องการใช้งานกับฟังก์ชันที่เรา ได้ว่ามันคุ้มค่ากันไหมกับเครื่องเล่น Android นะครับ ราคา1,000 กว่าบาท 7 นิ้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมเลือกธีมตัวนี้นะครับ ธีมตัวนี้ก็จะสามารถ จับ GPS ดูได้ว่ารถเราเนี่ยนะครับ วิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ใกล้เคียงกับไมล์รถผมนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่า เป็นเพลงนี่เป็น FM เพราะผมจะใช้เพลงกับ FM ซะเยอะก็เลยเลือกหน้าตัวนี้นะครับจริงๆเขามีธีมเยอะนะเดี๋ยวผมจะให้ดูธีมคร่าวๆนะครับ เนี่ยธีมเขามีเยอะนะแต่ผมเลือกธีมตัวเมื่อกี้ นะครับ เพราะว่าผมเน้นใช้งานในส่วนที่ผมใช้นะเราก็ไม่เอาอะไรที่แบบมันมากมายเกินความจำเป็นที่เราไว้หน้าจอนะครับ การลื่นไหลเป็นยังไง เนี่ยครับเพื่อนๆดูเองนะ สำหรับผมมองว่า คุ้มค่านะครับกับเงินที่เสียไป1,000 กว่าบาทแล้วได้มาขนาดนี้นะณตอนนี้นะในความคิดผมนะครับ มาดูเสียงกันนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดนิดเดียวนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยครับการลื่นไหลผมก็ว่ามันโอเคนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เล่นได้ MP3 นะครับแล้วก็ MP4 ก็คือเป็นวิดีโอพร้อมภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเสียงเนาะ เสียงผมว่า เสียงดีเลยทีเดียวนะ
Love me like you do. Touch me like you do. Touch me like you do. What are you waiting for?
เปิดมากไม่ได้นะครับมี Equalizer นะครับ หลายแบบให้เลือกนะครับ ก็ผมว่าคุ้มนะคุ้ม นะครับตัวพวกนี้ก็เปลี่ยนอะไรได้ตามสไตล์ Android นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล้องถอยนะสุดท้ายก็ให้ดูกล้องถอยนะครับ กล้องถอย ความละเอียดของกล้องถอยนะครับ ผมว่าก็ที่เขาให้มาแล้วก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับดีเลยทีเดียวใช้คำว่าดีเลยทีเดียวดีกว่านะครับกับราคาที่เราจ่ายไปประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวสักพักเห็นไหมครับ นี่คือข้อเสียนะ สักพัก ไอ้เส้นถอยเนี่ยสักพักถึงจะมาเหมือนยังอ่องอยู่นะครับ เห็นไหมครับ พอใช้งานบ่อยๆเข้าจะมาเร็ว เห็นไหมครับ ก็ โดยรวมนะครับโดยรวมผมว่าตัวนี้สำหรับผมนะราคา1,000 กว่าบาทออปชั่นขนาดนี้นะครับมีกล้องมาให้แบบนี้ แล้วก็ ภาพ จอของกล้องถอยได้ขนาดนี้นะครับ ผมว่าคุ้มนะครับสำหรับใครที่คิดว่าจะซื้อจอ Android ขนาด 7 นิ้ว ราคาประมาณพันต้นๆนะครับ ผมว่าตัวนี้ผมถูกใจนะครับ สุดท้ายขอติอีกนิดนึงนะครับ คือตรงเนี้ย เปิดปิดหน้าจอ Home Back เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย ตรงเนี้ยผมว่าถ้าเป็นไปได้ถ้ามีแสงไฟเนี่ยมันจะดีมากเลยสำหรับเวลาขับกลางคืนเนาะแต่เขาก็มีตัวนี้มาให้ แต่ผมก็ไม่ค่อยถนัดใช้เท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นใช้แบบกดอย่างนี้อยู่นะครับ ที่ผมจะติก็คือเนี่ยน่าจะมีไฟมาให้นะครับ แต่รู้แหละว่ารถรุ่นใหม่ๆเขามีระบบควบคุมกับพวงมาลัย แต่ก็นึกถึงรถรุ่นเก่าๆที่เขาไม่มีนะครับ น่าจะให้มันครอบคลุมสักนิดนึงนะครับ ก็คร่าวๆแค่นี้เนาะสำหรับจอ Android นะครับ7 นิ้วติดใน ISUZU DMAX นะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ